สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สูตรเก่าสูตรเดิม เพิ่มเติมคือมางานใหม่ งานกินฟรีนะทุกคน เอ้า อีสี กูตื่นมึงเด้
โอ้ย นี่มันมาตื่นท่านอยู่
สบายดีพี่น้อง โอ้ย งะ
ง่างออกโลด
เฮ้ย ตักมาให้กูแหน่ มึงผู้อยู่ใกล้นะ
กูแล้วสามโตเลย
เอา มึงมาแต่เฮิงมานี่เนาะ
แต่สามโต
เติมมาของบลงไป
เนาะ ก็ย่านทางนี้เขาถ่า
โอ้ย เขาจักสถานแท้
มาเพราะว่ากำลังต้มปลา
ใช่แล้วมาข้าวต้มมาฮะ ก็จังว่าเมากันอยู่วัด มันหยังเกาะ อยู่วัดนะ งานหยัง นะ คือเมากันอยู่ซ่า
นั่นน่ะ เมาบ่ฮู้ลักษณะ
อ้าว
ไปลงไปใกล้วัด
สายบุญ สรุปงานเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย คนละงานใช่ไหม
แต่มันบอกกันยังทั้งงานพบงานบุญบ่แม่น
อะไร ลมมันคือมาเข้ามาขัดทำไม
แม่นบ่เอ้ย
เออ มาแบบมันโตโค้ง
มาเลย โอ้ ปลาพอลำวงยังเว้นเลย
เอ้า กะของทอดตอนเที่ยง ผ้าป่า เขาเจ้าก็บ่อยากน้อยหน้าบ้านนาโมงเนาะ บ้านนาโมงก็ยังรถแห่ ฮ้วย เขาเจ้าก็อยากงานคือกัน เนื้อปลาพี่น้อง
มันบ่แซ่บ มันซื่อๆ
น้ำยังนะ น้ำปลาแดกบ่
แม่น
ปลาแดกคนปรุงเอง เราปรุง
คุณแม่นะขึ้นมาแล้วก็อาบน้ำแล้วก็มาเลยบ่นี่
โดย อาบน้ำแล้วก็มา
อันนี้
ลูกก็มากะลูกก็กินข้าว โดย กินข้าวแล้วก็มานี่
น่าจะ
อีกแสนแล้ว
ถ้าต้ม
สี มึงเอาไปอมติ เอามา
ป้าได้นี่ โอ้ย
พ่อเป็นขี้ขันดอก
พริก กระเทียม หอมแดง มะกอก พี่น้องสูตรใหม่พี่น้องจ๋า น้ำข้าวปุ้นใส่มะกอก
มื้อแลงเอาเมือนี่
เขามีผัวอยู่
มื้อแลงเอาเมือ เขาบ่มี
เออ มึงนะเอาไปโลด
อีซีผัดขึ้นมา ตัวน้อยบนโน่นซีมันก็ย่อไปจาก
นางสะออน นางสะออนสา
เมื่อหมื่นเตรียมเขา
เอาเมือ มื้อแลง
สี ก่อนสิเอาเมือก็ให้มันตำพริกก่อน
อันนี้เอาลงกิน
บ่ต้องล้าง
นางบ่มักอันตัวมันงอๆ
มันเป็นเนื้อมาอันคักแน่บ่แม่ปลานะ
ฮะ
บ่แล้วขูดเอา
บ่แล้วขูดเอาเป็น
หรือมาขูด
เอา
เอาใหม่
ตัวน่ะ
ไปซื้อมาเป็นโต
มาแล้วมาขูดนั่นนี่
โลละ80
แสนเก้าบ่
กูบ่ได้อยากรู้ราคา บ่ได้อยากรู้ราคาบ่ต้องมาเว้าสู่กูฟัง
แม่นโลละ80แบบว่าถ้าขูดนะโลละแสนนะเฮ้ยเขาซื้อมา กูถามตลาดในเนี่ยตัวขูดแสน
อืม
อีแม่ก็อยากเห็นบ่มันบ่บอกมันมาบอกราคาแบบนี้นะ
เฮ้ยเนาะ
ฮะ
แพงเนาะ
โมเมนมันก็ถือกับไข่กับปลานิ่น
บ่ถ้าสิเอามาลาบเนี่ยมันเหมาะอยู่ป่านี่นะ เพราะเนื้อมันอันนั้น
เนื้อมันหั่นเลย เอาเนื้อมันหั่น
บ่
อันเขาเจ้าอยากขาย
เจ้าภาพพี่น้อง กำลังถามนางว่าสิงานสองมื้อสองคืนพู้นบ่
นะก็บ่จัก พระเจ้ามาเลยเนาะเลยอิน
สิไล่เขาเมื่อมาเมื่อ
เออสิว่าเมื่อเด้อ
จะเห็นขายของเต็มอยู่
บ่บ่ได้ปวด
ไม่ได้ก็เจ้าเมื่อก็เป็นแต่ว่าก็จะมาขาย
บ่มีสไลเดอร์บ่
แล้วเขาว่าในได้หนักลอกนะเขาบ่เอาบ่หนักลอกชดนะ
โอ้ย อิน อยากเห็นยังบ่ตอนแรกนี่บ่ มันบ่ลาย ลูกว่าบ่เอากระยะอีแม่ เขาบ่ทันเปิด มันเพียงพอเลย มันพอกระเทิน กาเพิ่นว่าสิเอาตู้กระดาวมาเปิดทุกคน เพราะมันอันแจ๊ะ ลูกว่า
โคกมีใบเดียว
อีแม่กำลังตำอันนี้
ถูกแล้ว
โขกมีใบเดียวนี่ยายสิตำเนื้อปลาแล้วนี่
อยู่ไหน
หน่วยใหญ่
เอามาเอามาขอสิตำเนื้อปลา
ใส่นั่นนี่จะนัว
เอาหัวมันใส่น้ำนี่เนาะ
ต้องใส่แม่เวลาไป
เนาะ
ไม่ได้สั่งภาพได้นี่พี่น้องเว้ย เห็ดอีหลี
ทำไว้แน่
เห็ดอีหลีเพราะว่ายังปกตินะ มันเห็ดหน่อยๆนะเฮ้ย เออมันเห็ดหน่อยๆประมาณนี้เอาเบิดแล้ว มันหลาย ไม่ต้องเร่งมือพี่น้อง ซอยกัน
สรุปกระทะได้ไหมอ่ะ
สองขานะ
แล้วก็ไปพัดขาแล้วไปขวดขา
นั่นไงเห็นไหมงานมึงเข้าแล้ว
เพราะว่ามันลายมันเฮ็ดลายหม้อ แต่สิได้ขัวน้ำตำน้ำเลือกน้ำเฮ็ดน้ำ
ชิมไหมยาแม่
อีกหมอนี่พอดีบ่
ขัวอะไรพี่น้องเอ้ยทางนี้
สิขัวลายหม้ออยู่ประมาณ3หม้อครับ
เพิ่นเฮ็ดบุญแจกข้าวนำผัวเพิ่นพี่น้องยาย ผัวเพิ่นเสียปีที่น้ำท่วม ปีใดวะ
กระบอกวัดพระกระบอกแม่เอาข้าวมาเสร็จ
ปีน้ำท่วม 3 ปี
เมื่อเอา
ครบ3 ปี ผัวเพิ่นเสีย ถอยรถไถ รถปั่นข้าวแล้วรถนวดข้าว แล้วมันไปงัดใส่กกหมากม่วง บ่มึงกกหมากม่วงอยู่ในไสเกาะ
เพื่อนแห้งเลยบ่ได้
กกหมากม่วงอยู่บ่อนใดวะ เอออยู่หน้าเรือนหั้นแหละกกหมากม่วง แฮงดันเนาะ ใส่เกียร์ถอย แล้วก็เสียเลยมื้อนั้น ซุมเฮาก็รีบแจกของแล้วก็รีบกลับมา เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บเด้
อันนี้คือเนื้อปลาเน้นๆ
เนื้อปลาพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งหม้อถัดไป
ส่ำสิเผ็ด เพราะว่าหมากพริกมันบ่ได้ต้ม เขาบดเลยอ่ะ
ป๊าด เฮ็ดแนวใดซั้นน่ะ
ถ้าต้มนะมันบ่เผ็ด แต่มันสิแดง
บ่ต้องเอาลงเบิดเด้อซะเด้อ
บ่ มันหม้อใหญ่ สิได้เพิ่มน้ำอีกนั่นนี่ มีหาแนวรอง แนวรอง
ดีใจแม่ ได้ 40 บาท เอาได้กำไร 40 บาท
มาแต่งานศพก็มาต่อเลยพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็โอ้ย มันไกลแน่ แล้วก็จักสิว่าแนวใดแล้วนะ ถ้ามันใกล้นะ เออ ยังว่าสิได้อยู่นำ แบบ อยู่เว้าอยู่จานำว่านะ พอแล้วเฮ้ย มันสิแห้ง ตักลงหม้อ
มัน 91 เฮาฝันอยู่เมื่อคืนนี่ เฮาก็มาบ่ซื้อบ่
เมื่อคืนมันออก 92 กะทิ ชาวเกาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้อัมพวามื้อนี้
กะทิเป็นขวดก็ราคาส่ำกันแหละ แต่ว่าอันนั้นมันสิง่ายกว่า แล้วก็แบบดีกว่า
ตั้งไว้หั่นก่อน มีจังมาก็ได้
แบบ อุ้ย เปิดบ่ทันได้เขย่าแล้วมันก้อนกะทิอันนี้มันเป็นหยัง เป็น
ก็เราว่ามันก้อนซื่อๆ ก็มันบ่เป็นเม็ดอีกบ่แล้วเนาะ
เป็นเส้นแบบเป็นเม็ด มันแยกน้ำแยก
ปลาก็มีแม่นบ่ในหม้อนะ เอาลงโลด ลงซ้ำ เอ้ย ตักใส่หม้อนะมา กูย้านมันเผ็ดเด้สะคอน
บ่เผ็ด เพื่อใส่หม้อนี้น่าสิพอแล้ว อันนี้สิใส่หม้อนั่น
เอาหอมแดงส่งมาหนู ยกมา ยกมาค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันทุกคน จะได้กินเร็วๆ
พริกมันบ่แม่นพริกต้ม มันเลยบ่ละเอียด เป็นแค่นี้
<coughs>
ถ้าต้มนะ เฮาบดแล้วมันเปื่อย มันละเอียด แล้วมันบ่เผ็ดพร้อม อันนี้มันเผ็ด เพราะมันบ่ได้ต้มน้ำเผ็ดมันออกเลย
บอกยังบอกได้
เนื้อปลาลงไปทุกคน
นี่คือเนื้อปลา
เอามาอีกเนื้อปลา กะปิ
เป็นกะปิ
กะปิแท้
ไม่รู้แท้หรือไม่แท้ กะปิก้อน หลายหม้อพี่น้อง หม้อใหญ่ อันนี้รสดี
ผงนัวจะลงแล้วใช่ไหม
อันนี้ผงนัวประมาณครึ่งโล เคล็ดลับของความอร่อยตรงนี้แหละ
ผงนัวเต็มหม้อค่ะ นัวแบบขนลุกไปเลย หัวหลกหัวหล่อน
หม้อใหญ่
คนกินรู้ ทุกคนในงานรู้ ทุกคนที่ดูคลิปรู้ ว่าพรุ่งนี้อร่อยแน่นอนนะฮะ
เขาเจ้าบ่ติดอก มีแต่ติแต่ว่าอันย่านมันบ่แซ่บ มีแต่ว่าใส่หน่อย แต่ดูมันหลาย แต่ว่าอันเนี้ยครึ่งโล
โอ้ สองหม้อ น้ำข้าวปุ้นสองหม้อ
นี่ใบมะกรูด
ใบมะกรูดลงทีหลัง โอ้ย หอมบ่ฉีกเน่ามึงเอ้ย
ไม่มีใครฉีกให้
ฉีกให้มันหอม ฉีกแน่นะเอื้อย ฉีกกลางน่ะ ควักๆๆๆๆ โลด
ฉีก
เบิ่งดูอีแม่ลาบปลาแต่เหิงแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาตัวเดียวจะเต็มครกพี่น้องเลย ปลาตัวเดียว
<laughs>
สร้างเป็นปลาตัวเดียว <laughs> กระเดกกระดอ แต่ปลาตัวเดียวนี่นะ ได้จะว่าไปเต็มครก จาง
ทุกคน หม้อหุงข้าวดีดยัง ตักมา
เป็นน้ำพริกได้เลย
ตักมาเลย
พริกเขาบ่ต้ม มันเลยบ่ละเอียดพี่น้อง มันก็เลยสิเป็นแบบหยาบๆ แบบนี้
ลวกผักสุกหรือยัง จิ้มลวกผัก
น้ำพริกปลานิล
น้ำพริกปลานิลของเรานั่นเอง กะปิยังบ่แตก
หอม เครื่องเทศ หอมแดง กระเทียม ใบมะกรูด ผัดใส่กะปิ ใส่กะทิแล้วมันหอม
มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้าวปุ้นกะทางเจ้าภาพเพิ่นซื้อมาแล้วแหละ น้ำข้าวปุ้นเสร็จแล้วนี่ก็คือลุยเลย แซ่บคานี่เลยแหละ